เขาอยากกลับมาคบกับเอง
ไม่รู้ดิเขายังไม่อยากกลับไปอะ
อยู่ด้วยกันมาตั้ง2 ปีนะเว้ย
แต่เองทำลายความเชื่อใจเองอะ
ก็บอกอยู่ว่าแค่แกล้งเล่น มันไม่ใช่แบบว่าเจ้าชู้หรือว่านอกใจจริงๆซะหน่อย
พอแล้วอะ
โหกวาง
ไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วอะ
แค่กลับมาคบกันเนี่ยเขาขอโทษที่เคยแกล้งเคยทำอะไรไม่ดีอะ
ไม่รู้ดิแต่เขาว่ามันเกินไปอะ
เขาจะไม่ทำอีกแล้ว
เราก็ พอไว้แค่นี้ก่อนไงแล้วในอนาคตค่อยว่ากันใหม่
แล้วทำไมถึงไม่อยากกลับมาคบกับเขาล่ะ
เอาความจริงปะเขามีคนใหม่แล้ว
เวอร์กวางแกล้งเขาปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งเขาพูดจริง
แล้วทำไมไม่เรียกว่าเองอะเรียกกักทำไม
ๆก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ไม่ได้เป็นอะไรกับแค่เราหรือเปล่าแต่เป็นกับคนอื่นงี้เหรอ
ก็ประมาณนั้นอะ
เขาเล่นกับเฟิร์นเฟิร์นไม่เคยฆ่าเขาเลยนะเฟิร์นไม่เคยฆ่าเขาเลยมีแต่เองนี่แหละที่มาฆ่าเขา
แล้วทำไมชอบพูดถึงจังเลยอะ
ก็คิดถึงอะ
คิดถึงก็กลับไปสิอุ๊ย
เอง
จ๋า
เขามีอะไรจะบอกอะ
ว่า
เฟิร์นกลับมาขอคืนดีอะว่ายังไงเขาก็ยังรักทั้งคู่อะแต่ถ้าให้เลือกเขาเลือกเฟิร์นดีกว่า
แต่ถ้าให้เลือกเค้าเลือกเฟิร์นดีกว่า
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
อืม
เองโอเคเนาะ
ก็โอเค
ก็เกมสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้เล่นตอนเป็นแฟนกันอะ
อือหือ
หลังจากนั้นเราก็คงไม่ได้เล่นด้วยกันแล้วนะ
อืม ไม่เป็นไร
เขาก็คงเล่นแต่กับเฟิร์นอะเขาก็คิดถึงเองนะเว้ยคิดถึงเวลาเราเล่นด้วยกันทุกคืน
ก็
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัล เยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องมุมเกมช็อป
กวาง
ฮะ
คิดถึงจัง
คิดถึงเหรอ
ใช่
ไม่คิดถึงอะ
ทำไมพูดอย่างนี้แล้วเป็นอะไรอีกเนี่ย
ก็ไม่คิดถึงไง
ทำไมถึงไม่คิดถึงอ่ะ
ก็ไม่คิดถึงไง
ก็ถามทำไมถึงไม่คิดถึง
ไม่รู้เลย
เป็นอะไรอีกเนี่ย
เปล่า
ลงไหนอ่ะ
ลงมันกลาง
โอเค
มีคนอยู่ข้างบ้านโอ้วิ่งไปตรงนั้น
ไปไหนล่ะ
บ้านข้าง
เราอยู่นี่แหละกวางโกรธเขาเหรอ
เปล่า
เราเป็นอะไรเหมือนไม่ค่อยอยากคุยเลย
ไม่ได้เป็นไร
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ได้เป็นไรแน่นะ
ตา ด
หืมี
ตอนอยากกระโดด
โอเคโอเคพระมาหน้าบ้านเหรอ
อะไรนะ
พระมาตีระฆังหน้าบ้านเหรอ
อืม
แล้วทำไมชวนเล่นเกมตั้งหลายวันทำไมเพิ่งมาเล่นอะไรวันนี้เนี่ย
ก็เบื่อเบื่อไม่อยากเล่น
นึกว่าลบเพื่อนเขาไปแล้ว
ไม่ลบหรอก
ก็บางทีก็อยากเล่นเกมด้วย
มันเบื่อเบื่อช่วงเนี้ย
เบื่อเขาเหรอ
เปล่ามีคนอยู่บนบ้าน
เขา
โอ้ยโอ้ยกา
กวาง
ฮะ
คิดถึงยัง
ไม่อะ
เป็นอะไรอ่ะ
เปล่าคิดถึงใครเหรอ
คิดถึงกวางนั่นแหละแล้วกวางคิดถึงเขาเปล่า
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่คิดถึงไง
แต่เขาคิดถึงกวางอ่ะ
ไม่อะอย่าไม่คิดถึงกันเลย
กวางเป็นไรเนี่ย
เปล่า
เขาผิดอะไรเขาทำอะไรผิด
เปล่า
แล้วยังเป็นอะไรอ่ะยังเป็นแบบนี้อีกอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
กวาง
ฮะ
กินข้าวยัง
กินแล้ว
คิดถึงอ่ะตอนเช้าปกติเราจะไปตลาดด้วยกันไง
อืม
ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
ก็อยากทำอย่างนั้นเองอะ
เขาก็แค่แกล้งเองเล่นไงเขาไม่คิดว่าเองจะจริงจังแบบนี้
ก็เขาไม่ชอบไหม
ปกติเองไม่หัวร้อนแบบนี้ไงเขาก็แค่ทำคลิปแกล้งเฉย
ไม่แต่บางทีมันเกินไปไง
เขาก็ไม่คิดว่าเองจะจริงจังแบบนี้ไง
อืม
เราจะให้ทำไงอ่ะ
ก็ทำใจอะ
เขาอยากกลับมาคบกับเอง
ไม่รู้ดิเขายังไม่อยากกลับไปอะ
อยู่ด้วยกันมาตั้ง2 ปีนะเว้ย
แต่เองทำลายความเชื่อใจเองอะ
ก็บอกอยู่ว่าแค่แกล้งเล่น มันไม่ใช่แบบว่าเจ้าชู้หรือว่านอกใจจริงๆซะหน่อย เข้าใจปะคือแค่แกล้งอ่ะ
เขาก็รู้แต่เขาไม่ชอบไงกัส
เราจะให้ทำยังไงเรา
ไม่รู้ดิ ก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ
ไม่เขาแค่อยากกลับมาคืนดีเฉย
ไม่อะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะเว้ยเนี่ยพอตอนนี้ไม่มีเองอยู่มันเหงาอ่ะ
เองเหงาจริงเหรอ
อืม
เขารู้สึกเหมือนเองไม่ได้แบบไม่ได้เหงาอะไรเลยนะ แบบใช้ชีวิตปกติไม่ได้แบบรู้สึกเสียใจไม่ได้รู้สึกเสียดาย
เสียดายดิเสียใจด้วยเขาไม่คิดว่าจะต้องเลิกกันไงใครจะไปรู้ล่ะ
ก็สิ่งที่เองไม่รู้ก็ไม่เคยถามไม่เคยคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไง มารู้สึกอีกทีก็สายไปแล้วเปล่า
ไม่มันก็แค่ถ้าเกิดกวางให้กลับมาคืนดีมันก็ไม่มีอะไรแล้วไง
แต่ถ้าเกิดเขาให้โอกาสเองอีกรอบเองก็ยังจะทำอีก
เขาไม่ทำหรอกเองจะรู้ได้ไงว่าเขาจะทำไม่ทำอ่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตเว้ย
พอแล้วอ่ะ
โหกวาง
ไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
แค่กลับมาคบกันเนี่ยเขาขอโทษที่เคยแกล้งเคยทำอะไรไม่ดีอ่ะ
ไม่รู้ดิแต่เขาว่ามันเกินไปอ่ะ
เขาจะไม่ทำอีกแล้ว
เราก็ พอไว้แค่นี้ก่อนไงแล้วในอนาคตค่อยว่ากันใหม่เนาะ
กวางก็รู้นี่ว่าเขาเป็นคนใจร้อนอ่ะเขาอยากกลับมาคบเลย
ถ้าเขามันยัง ไม่ถึงเวลา มันยังแบบไม่รู้ความที่แบบว่ายังไงอะเสียใจแบบ ที่แท้จริงอะแบบเราเพิ่งห่างกันได้ไม่กี่อาทิตย์เอง
เอ้ยวันนู้นมีคน ตาย สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเว็บมุมเกมช็อปนะครับผมเป็นเว็บสุ่มเพชร Free Fire เติมเงินเกมนะครับแล้วก็เติมพวกเติมเงินโทรศัพท์เติมเงินเติมได้ทุกอย่างครับสุ่มรางวัลพวกเกมพวกนี้ครับก็ เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับใครไม่มีสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับผมส่วนนะครับส่วนพี่เดี๋ยวเราจะ login พี่ว่าจะ login เข้า Facebook ดีกว่านะครับง่ายดีนะครับทุกคนก็ login ผ่าน Facebook ได้นะครับแล้วก็วิธีการเติมเงินนะครับผมก็เข้ามาที่เติมเงินตรงนี้เลยนะครับมีทั้ง True Money นะครับ True Wallet นะครับแล้วก็ True Wallet Gift นะครับแล้วก็ KBank นะครับแต่พี่จะเติม Wallet ดีกว่านะครับง่ายดีนะครับก็โอนไปเบอร์นั้นแล้วก็ใส่หมายเลขอ้างอิงนะครับชื่อตามนี้นะครับ เครดิตก็จะเข้ามานะครับ200นะครับก็เดี๋ยวเราไปสุ่มเล่นกันดีกว่าทุกคนนะครับสุ่มเข้าตรงนั้นใส่ UID ด้วยนะครับผมใส่ UID ด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็เรามาหน้าสุ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูดีกว่าสัก ขอหน่อยกี่เพชรก็ได้ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อย โอ้โหไม่ได้ครับไม่เป็นไร ลองรอบที่2ขอเพชร68ก็ยังดี68ก็ยังดี โอเคครับผมได้68เพชรครับ รอบที่3ผมขอ 3,000 ผมขอ 3,000 ผมอยากได้ 3,000 เพชรมากเลย เฮ้ย เย็ดแค่เกิน เฮ้ยเข้าเลยทุกคน เข้าเลย ไม่ต้องเอามาเติมโอ้เราไปแลกเพชรกันต่อดีกว่าทุกคนนะครับส่วนที่ใครมีเติมเครดิตเข้าไปแล้วอยากซื้อเพชร Free Fire นะครับผมก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับสามารถกดซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องเรื่องมากไปซื้อนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับก็สามารถกดแลกได้เลยนะครับตามนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่สำเร็จนะครับเพชรก็จะเข้ามาอยู่ในตัวเรานะครับเพชรก็จะเข้ามาอยู่ในนั้นเลยนะครับชื่อตามนี้นะครับผมเพชรก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะครับโอเคใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วทำไมถึงไม่อยากกลับมาคบกับเขาล่ะ
เอาความจริงปะเขามีคนใหม่แล้ว
เวอร์กวางแกล้งเขาปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งเขาพูดจริง
ไม่จริงหรอกกวางขี้โม้
ๆพูดจริง
เราเพิ่งเลิกกันไปอาทิตย์เดียวเองนะเว้ยแล้วทำไมเป็นแบบนี้วะ
ๆก็เองทำตัวเองอะ
เขาทำอะไรกวางเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่แกล้งเล่น เราก็รู้นี่ว่าเป็นยังไงเราแกล้งอะไรกันแบบไหนอะ
แต่เขาไม่ชอบให้แกล้งไง
ถึงต้องเลิกกันแบบนี้เลยเหรอวะ
อืม
มันเกินไปอะ
ไม่เกินหรอกสิ่งที่กักทำกับกวางอะ
แล้วทำไมไม่เรียกว่าเองอะเรียกกักทำไม
ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ไม่ได้เป็นอะไรกับแค่เราหรือเปล่าแต่เป็นกับคนอื่นงี้เหรอ
ก็ประมาณนั้นอะ
แล้วไงอะแล้วถ้าทำยังไงให้ได้กลับไปคบอะต้องรอนานแค่ไหนหรือว่าหรือจะไม่กลับมาเลย
ก็ไม่กลับไปเลย
คือแบบจุกกับกวางทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
ก็การทำตัวเองอะมัน
เขาจะร้องไห้เลยนะเว้ย
รู้สึกหรือยังอะว่าสิ่งที่เองทำกับเขามันเป็นยังไงอะ
อืมสรุปว่าเราจะไม่กลับมาคืนดีกันแล้วใช่ปะ
เอง
ฮะ
เขาแกล้งเองเล่น
คืออะไรแกล้งนี่คือยังไง
เขาไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้มีใหม่
เอาเหรอสรุปว่าเรากลับมาคืนดีกันได้ใช่ปะ
<laughs>
ใช่ไหม
เขาแกล้งเล่นเฉยๆใช่
สรุปคืนดีกันได้ใช่ไหม จริงอ่ะ
จริง
เอ้ยดีใจ
<laughs> แต่ ห้ามทำอีกนะเขาไม่ชอบ
แต่ โอเค
พูดแล้วนะ
สัญญา
โอเค
โอเค รักเองนะ
งั้นเขาไปทำงานก่อนนะ
โอเครักเองนะจุ๊บจุ๊บ
รักเหมือนกันไปแล้วค่ะ
ครับ